ทำแบบนี้แล้วเนี่ยเห็ดหอมของเราก็จะมีรสชาตินะคะ เวลาไปทำอาหารอื่นๆเนี่ยก็จะทำให้อาหารของเราอร่อยขึ้นนะคะ เห็ดหอมปรุงรส ส่วนผสมและเครื่องปรุง เห็ดหอมแห้ง 50 กรัม แช่น้ำจนนิ่ม ซีอิ๊วขาวครึ่งถ้วย น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ และน้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เวลาทำ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่เห็ดหอมนะคะ ที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้วลงไปนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปเมนูใหม่นะคะ
ผัดเห็ดหอมกับน้ำมันนะคะ พอผัดได้ที่นะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ครึ่งถ้วย น้ำตาลทรายค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำที่แช่เห็ดหอมนะคะ สักประมาณครึ่งถ้วยค่ะ เราจะผัดจนกระทั่งน้ำงวดเลยนะคะ ให้เครื่องปรุงเนี่ยซึมเข้าไปในตัวเห็ดหอมนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็ดหอมปรุงรสค่ะ ผัดเห็ดหอมปรุงรสนะคะ เป็นอาหารพื้นฐานสำหรับเทศกาลกินเจเลยค่ะ เราสามารถนำเห็ดหอมปรุงรสเนี่ยไปผัดกับผัก หรือว่าผัดกับหมี่ซั่วนะคะ ทำแบบนี้แล้วเนี่ยเห็ดหอมของเราก็จะมีรสชาตินะคะ เวลาไปทำอาหารอื่นๆเนี่ยก็จะทำให้อาหารของเราอร่อยขึ้นนะคะ ตอนนี้เห็ดหอมก็จนจะได้ที่แล้วนะคะ น้ำเริ่มงวดแล้ว ก็ผัดต่อไปจนกระทั่งน้ำงวดเลยนะคะ เห็ดหอมก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ก็จัดใส่จานได้เลยค่ะ หรือว่าจะเก็บไว้ ปรุงอาหารอื่นๆก็ได้เลยนะคะ แทนเนื้อสัตว์ เพราะว่าเห็ดหอมเนี่ยมีโปรตีนสูงนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เห็ดหอมปรุงรสเสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ